สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับฟองเบียร์เหมือนเดิมนะคะ กับรายการสายด่วนชวนแดกค่ะรายการที่จะพามาแดกอะไรแบบด่วนๆตามฉบับสายด่วนชวนแดกนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย สายด่วนชวนแดกก็ต้องมีค้อนค่ะดิฉันขอค้อนค่ะ โอ้ย เดี๋ยว จะโดนหน้ากูแล้วมั้ง โอเคค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนดูแปลกหน้าแปลกตากันไหมมีคอมเมนต์บอกว่าพี่คะอยากให้ลองมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มันไม่ใช่แค่เป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาอ่าเขาจะมีเนื้อลวกมีลวกจิ้มมีทุกสิ่งทุกอย่างแบบเกี่ยวกับเนื้อมาให้เราทานและ signature ของร้านเขายังไม่บอกเดี๋ยวเข้าไปดูกันขอถอดหน้ากากก่อนเพื่อความสะดวกสบายในการพูดนะคะดิฉันไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะดิฉันไม่เป็นโรคค่ะ
Okay.
ไม่เป็นโรคโควิดอะครับ
ไม่ค่ะไม่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ <laughs> แล้ววันนี้ฉันก็ได้มาถึงสถานที่นั้นแล้ว นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อลกซุนค่ะอ่าพื้นที่จอดรถเขาก็จะดูกว้างขวางอย่างนี้เลยนะคะ ที่จอดรถรองรับเยอะแยะเลยร้านนี้อยู่ที่ประชาอุทิศ ยี่สิบหก คลองครุนะคะ
ทุ่งครุ
อ๋อเหรอทุ่งครุ <laughs> เราจะไปลองชิมกันว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าดิฉันชอบเนื้ออร่อยคือบอกอร่อยไม่อร่อยดิฉันก็จะขอคอมเมนต์นะคะไปวันนี้เราไปดูกันเลยว่าร้านเขาเป็นยังไงอาหารเมนูอาหารเด็ดดวงพวงองุ่นไหมตามไปชมกันเลยค่ะ ขออนุญาตไปสอบถามคุณแม่เจ้าของร้านก่อนนะคะค่ะคุณแม่ผมมาจากรายการสายด่วนชวนแดกนะคะ วันนี้มีคอมเมนต์บอกหนูว่าอะไรร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อของคุณแม่น่ะเด็ดมากอยากให้หนูเลยมาลองชิม วันนี้หนูก็เลยมาลองถึงประชาอุทิศนะคะ นั่งรถมาวันนี้รถค่อนข้างติดมากแต่ไม่เป็นไรเพื่อความรักเนื้อของเรา เราก็เลยต้องบึ่งมา คุณแม่คะขอสอบถามนิดนึงว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อคุณแม่พิเศษยังไง
ต้มเนื้อให้มันเปื่อย
ต้มเนื้อให้มันเปื่อยคุณแม่คือคุณแม่ตุ๋นเองเลยใช้เวลาตุ๋นเองเลย
ใช่
ทุกขั้นตอนคุณแม่ทำเองหมดเลยเหรอคะ
จ้ะ
แม้กระทั่งน้ำซุป
จ้ะ
น้ำซุปคุณแม่ก็ทำเองอ้อแต่ลืมบอกไปว่าอย่างหนึ่งคือคุณพี่เขาบอกมาว่าคุณแม่เป็นคนไม่ทานเนื้อ
ค่ะ
อ้าวไม่ทานเนื้อแล้วคุณแม่รู้ได้ยังไงอะคะว่าอันนี้มันอร่อยอันนี้มันลงตัวยังไงอะคะ
ค่ะ
กะเอา
เพราะว่าเคยขายมายี่สิบปีแล้ว
คุณแม่ขายมา ยี่สิบ ปีแล้ว เดี๋ยวหนูรบกวนคุณแม่ทำให้หนูหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปรับประทานอยู่ข้างบนนะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
จ้า
โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและนี่ก็คือเมนูอาหารทั้งหมดในร้านอยู่บนโต๊ะของดิฉันเรียบร้อยแล้วชื่นใจ บอกได้เลยนะคะสำหรับใครที่รักเนื้อนั่งอยู่จุดนี้คุณจะ happy มากเหมือนดิฉันนะคะตอนนี้กระปรี้กระเปร่ามากนะคะอยากจะกินเต็มที่แล้วอ่ะคุณพี่สวัสดีอีกครั้งค่ะ คุณหน่อย
ชื่อนัททีครับ
คุณพี่นาทีเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ ลกซุนครับ
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลกซุนนะคะ
เมนูแนะนำก่อนแรกเลยต้องเป็นหม้อไฟครับเกาเหลาหม้อไฟ
อุ้ย เสิร์ฟบุบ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 อย่างนี้เลยนะคะ
หม้อนี้เป็นขนาดไซส์ใหญ่ราคา สองร้อยสามสิบ ครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกใส่ได้ทุกอย่างเลยครับในหม้อ
จะจะเลือกอะไรในร้านใส่ลงไปในนี้ก็เลยก็ได้
ใส่ได้หมดเลยใช่ครับเราไม่จำกัด
เอาเวอร์วังอยู่ดู
ส่วนด้านต่อไปพวกนี้จะเป็นเมนูลวกจิ้ม
อ่ะอันนี้อะไรคะ
จะเป็นอะไหล่ลวกจิ้มที่สามารถสั่งเติมได้
แล้วนี่มันมีเมนูเยอะแยะแปะซาขนาดนี้เลยเหรอคะที่ร้านคุณพี่เนี่ย
ใช่ครับ เมนูมีประมาณ สิบสอง รายการ
สิบสองรายการมีให้เลือกสรรลองมาทานกันดูแล้วทำไมมันจานใหญ่ขนาดนี้เลยคุณพี่ไม่ใช่ว่าออกกล้องนะถ่ายรายการเซ็ตมาใหญ่นะคะ
มาร้านลกซุนมากินเนื้อต้องได้เนื้อครับ
ต้องได้เนื้อนะคะ
ไม่ได้กินเศษครับ
กินเนื้อได้ปลาวาฬไม่ได้นะคะ เขาขายให้จานใหญ่ๆอย่างนี้เลยคือนี่คือไซส์ปกติที่เสิร์ฟในร้านเลย
ใช่ครับวันนี้ไซส์ปกติเลยครับ
หนึ่งจานนะคะคุณผู้ชมราคาเท่าไหร่คุณพี่
สี่สิบบาทครับลูก
นี่สี่สิบบาทนะคะสามารถเลือกเป็นท็อปปิ้งได้ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เนื้อสดใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ครับ อันนี้เนื้อสดครับ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้จะเป็นน่องลายครับ
อ่าน่องลายเนื้อน่องลายก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้าบออะไรมีเนื้อน่องลายคะคุณเยอะมากอันนี้คือ
อันนี้เป็นสบายนางหรือเรียกอย่างว่าผ้าคีริ้วครับ
ผ้าขี้ริ้วนะคะที่เอาไว้เช็ดโต๊ะแล้วก็ตอนกลางคืนก็มาหั่น
ใช่ <laughs>
งั้นต่อไปคืออันนี้ก็คือ
ส่วนอันนี้เป็นตับครับ
เป็นตับวัว
ใช
วัว่ล้วนๆเออลืมถามไปที่ร้านไม่มีหมูใช่ไหมไม่ได้ขายหมู
ตับวัว ไม่มีหมูครับที่ร้านขายอิสลามด้วย
อ่ะเป็น
ใช่มีแต่เนื้ออย่างเดียวเลยครับ
เนื้ออย่างเดียวนะคะ
อีกอันหนึ่งครับ เมนูแนะนำเลยอันนี้จะเป็นแก้มครับ
อ่ะ อันนี้
เนื้อแก้ม
แก้มไข่ครับ
แก้มงัวครับ
อ๋อแก้มวัว
<laughs> ยากหน่อยครับ
อ่ะเนื้อแก้มหากินยากแล้วทำไมที่ร้านเรามี
จะนิ่ม จะนิ่มมาก ผมชอบครับ เป็นความชอบส่วนตัวอร่อยจริงครับอันนี้
ตื่นเต้นคุณผู้ชมดิฉันก็ไม่เคยได้เห็นได้ได้กินเหมือนกันนะนี่ดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นสายรักเนื้อที่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาเยอะหลายร้านมากแต่ดิฉันไม่เคยตื่นตาตื่นใจเท่าร้านนี้มาก่อนเมนูเยอะมากอ่ะยังไม่จบยังมีอีกสองสามอันอันนี้คือ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเอ็นแก้วครับ เป็นแก้วตุ๋น ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อท้อง แล้วก็อันนี้เป็นม้ามครับ
อ่า อันนี้เป็นมาทุกอย่างย้ำสี่สิบบาทเท่านั้นเองอ่ะหรือถ้าใครจะไม่มากินเป็นหม้อไฟจะไม่มากินเป็นท็อปปิ้งแยกอย่างนี้เป็นชามค่ะเป็นชามก็มีเสิร์ฟราคาธรรมดาราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ สี่สิบบาทครับ ใช่ครับ ราคา ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทคือมาอย่างนี้เลย
มาอย่างนี้เลยครับเลือกใส่ได้กี่อย่างก็ได้ครับ
อ่ะมาอย่างนี้เลย เลือกใส่ได้อีกคุณผู้ชม
ใช่ ไม่จำกัดครับ
นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าสั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวราคาเดียวกันเลยครับ
สิบ ทำไมฉันมองไม่เห็นเส้นนะคะ <laughs> ได้เยอะมากและอีกอย่าง signature ฉันก่อนที่จะไปอีลำเรือใหญ่ไปลำเรือเล็กก่อนอ่ะเป็นลูกชิ้นอะไรบ้างคุณพี่
เป็นลูกชิ้นเอ็นล้วนกับเนื้อล้วนครับไม่มีแป้งเลย
อ่ะเอ็นล้วนกับเนื้อล้วนไม่มีแป้งผสมเลยเหรอคะ
ไม่มีครับ แล้วเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ชามนี้ก็อยู่ที่สี่สิบบาทเหมือนกันอ่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะแมนไหมคะ
สี่สิบบาทเหมือนกันครับ ทางร้านมีบริการ Grab Line Man แล้วก็ Get Food ครับ
อ่ะสำหรับใครที่มาไม่ได้ก็สั่งเข้าไปสั่งบริการ Delivery เลยนะคะไป signature ที่เป็นตำนานชื่อร้านเลยก็คือ ลกซุนนั่นเองจานนี้เสิร์ฟยังไงคะคุณพี่
ลกซุนลวกจิ้มครับ จานนี้เสิร์ฟเป็นเป็นเนื้อต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นเนื้อที่ตุ๋นจากเตาถ่านใช้เวลาตุ๋นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ใครไปนั่งตุ๋นขนาดนั้นนะคะคุณพี่
เรามีแม่ครัวอยู่ข้างล่างคอยตุ๋นตั้งแต่ตื่นมาตุ๋นตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าครับจะเป็นเนื้อที่ผสมระหว่างตัวเนื้อเอ็นแล้วก็มันผสมกัน
เห็นเขาบอกว่าเนื้อแล้วทำไมเห็นมีเสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดล่ะคะคุณพี่
ต้องบอกว่าบางคนอาจจะไม่คิดว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินกับซีฟู้ดได้ซึ่งเราทำกิน
ดิฉันก็ไม่คิดค่ะ
ผมทำเองกินเองประจำที่บ้านก็เลยรู้ว่ามันน่าจะเข้ากันก็เลยลองทำให้ลูกค้าดูแล้วผลตอบรับค่อนข้างที่จะโอเคครับ
เออวันนี้จะลองกินให้ดู
ที่ร้านมีทั้งแจ่ว
อ่ะมีมีสามอย่างมีสามอย่าง
ใช่ครับมีทั้งน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เต้าหู้ยี้ครับ
น้ำจิ้มแจ่วนี่คือมีเสิร์ฟเลยนะเป็นอย่างนี้นะตั้งให้ที่โต๊ะนะคะตักได้จุใจมากเป็นสูตรของคุณแม่ทำเอง
มีเสิร์ฟเลยครับ ใช่ครับ
เอออ่ะแล้วอีตัวน้ำจิ้มสีชมพูนี่คืออะไรคะบัสออนหรือว่า
อันนี้เป็น เป็นเต้าหู้ยี้ครับเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ครับสามารถใส่ในก๋วยเตี๋ยวหน่อยนึงจะทำให้รสชาติดีขึ้นมาอีกเลยครับ
เต้าหู้ยี้ อ่ะเต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้มันกินกับก๋วยเตี๋ยวได้เหรอคุณพี่
ได้ครับมันทำให้รสชาติน้ำในก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งสำหรับคนที่ชอบ
อ่ะมางงอีกไหมกูมาร้านนี้กูรู้จักอะไรเยอะแยะมากที่เกี่ยวกับเนื้อค่ะทั้งหมดบนโต๊ะของเราราคาเท่าไหร่นะคุณพี่
ทั้งหมดเซตนี้ตกแล้วประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบครับน่าจะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแดกได้เจ็ดแปดคนค่ะเอาอะไรมาคุ้มกว่านี้ไม่มีจ้ามารักเนื้อก็มากินถ้าคิดว่าได้น้อยหรือคิดว่าเอ้ยเซ็ตขึ้นมาหรือเปล่ามาลองที่ร้านค่ะเดี๋ยวฉันจะให้คุณพี่เสิร์ฟฟาดหน้าแบบจุกๆเลยนะคะก่อนอื่นก่อนจากกันเลยขอทราบหน่อยว่าคุณพี่อายุเท่าไหร่
ผมอายุสามสิบห้าครับ
อายุสามสิบห้าเทียบกับยี่สิบหกค่ะนั่งไปก่อนสิบปี <laughs> คุณพี่แต่งงานหรือยังมีแฟนไหมเอ่อปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
มีแฟนแล้วครับมีแฟนแล้วครับ
โอ้ยเสียดายมีแฟนแล้วเกมกลับบ้านเลยดีไหมอ่ะอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะคะแวะมาชิมได้นะคะที่ร้าน
เตี๋ยวเนื้อลกซุนครับประชาอุทิศยี่สิบหกครับ
อ่า ประชาอุทิศยี่สิบหกนะคะมาแวะมาชิมกันได้สายเนื้อทั้งหลายไม่ควรพลาดจริงๆวันนี้ขอบคุณพี่นาทีด้วยนะคะขอบคุณค่ะดิฉันขอตัวไปรับประทานก่อนเนาะ
ขอบคุณครับพี่ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะแวะเวียนมาชิมกันได้ดิฉันจะขอชิมเลยพูดไปเยอะแล้วโอเคขอไปอย่างที่น้ำซุปก่อนวู้เยอะมากดูเนื้อเปื่อยดอกเปื่อยมากนี่ก็จะได้เนื้อเปื่อยมาอย่างนี้นะ ว้าชิ้นใหญ่มากชิ้นแบบเอฟไม่ใช่เศษเนื้อละลายในน้ำซุปนะคะทุกคนอย่างอืมมา ชิมน้ำซุปก่อน อืม ร้อน <laughs> เป่าไม่นานไง นัวมากเค็มนัวแล้วก็มีหวานหวานมันหอมมันลงตัวมากจริงๆ ไม่พูดดูสีหน้ากูด้วยเนื้อเปื่อยๆดีมากแม่เคี้ยวสามทีละลายไปแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ อืมเขาบอกว่ากินกับน้ำจิ้มอืมสูตรเด็ดของพี่เขาคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเออเพิ่งได้ยินเหมือนกันน้ำจิ้มซีฟู้ดทานกับเนื้อก็อร่อยนี่จะเป็นเอ็นแก้วนะ เอ็นแก้ว เซอร์ไพรส์มากดีมากจริงๆน้ำจิ้มซีฟู้ดทางร้านเด็ดมากจริงๆอย่างที่เขาบอกเป็นสูตรลับสูตรเฉพาะของทางร้านคุณแม่ทำขึ้นมาเองนี่สวรรค์ของฉัน คิดได้ยังไงเนาะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินกับเนื้อเนาะอืมได้ยินเสียงรถไหมคะขอโทษด้วยนะร้านร้านพี่เขาอยู่ติดถนนเลยอย่างที่บอกไปมาสะดวกเสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะคะแต่ฉันก็จะพยายามพูดให้เสียงดังๆนะคะให้ทุกคนได้เข้าใจกันคือฉันจะไปอย่างที่ก๋วยเตี๋ยวก่อนละกัน ไม่มากินก็นอนอยู่นั่นแหละค่ะซื้อสิคะแก๊ปเออนี่เนื้อเนื้อน่องลาย <laughs> ถูกใจคุณจริงอืม เป็นน้ำจิ้มเต้าหู้หยี เออว่ะแปลกนึกว่าใส่น้ำจิ้มเต้าหู้หยีเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นคล้ายๆซุกี้ไม่ใช่นะครับพอไปรวมกับน้ำซุปน้ำซุปแล้วมันเป็นรสชาติเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเขาจริงดิฉันก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน อืม เนื้อสด <laughs> กินไหมล่ะจ๊ะนี่กินกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรของคุณแม่เหมือนกัน อืมมันความหวานของเนื้อแนะนำแนะนำให้กินแบบนี้นะไม่ต้องเอาลงไปอารมณ์เหมือนจิ้มจุ่มนี่สบายนาง อืม ความกรุบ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 ของสบายนางอ่ะ อันนี้คือ signature ของทางร้านที่คุณพี่เขาแนะนำใครมาควรจะสั่งชุดนี้ตุ๋นเตาถ่านนานกว่าสี่ชั่วโมงมึงเอาเข้าปากไปอาจจะหายไปเลยก็ได้นะละลายเร็วอีดอก <laughs> เขาพิถีพิถันให้คุณกินขนาดไหนคะคุณดิฉันก็ไม่เคยได้ยินหรอกค่ะลกซุนชื่อนี้ทางร้านตั้งขึ้นมาเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเสิร์ฟมาลกซุนหนึ่งถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะถ้วยน่ารักมากดีไซน์เป็นเรือนะครับ ขอบคุณคนที่คอมเมนต์มามากทำให้ดิฉันได้เปิดโลกอีกโลกหนึ่ง มีความสุขอะเนื้อน่องลายทุกอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยสามารถเอาใส่ลงไปในนี้ได้เติมลงไปได้ มีความเหนียวนุ่มแทรกด้วยมันนิดๆตื่นตาตื่นใจค่ะดิฉันไม่รู้จะหยิบอะไรกินอะไรก่อน เนื้อค่อนข้างจะชอบน้ำจิ้มแจ่วของคุณแม่มากไปที่เครื่องในอีกอย่างหนึ่งคือตับ ร้านเขาไม่ได้ลวกสุกนะยังคงความหวานของตับอยู่ไม่ได้แข็ง มันจะมีความเนื้อข้างนอกอ่ะแต่ข้างในมันยังดูแบบยังไม่สุกมากอ่ะนะครับ ลูกชิ้นดีมากเนื้อล้วนๆเอ็นล้วนๆเลย หอมว่ะหอมเครื่องเทศสำหรับใครที่โดนหลอกมาเรื่องลูกชิ้นมากมายกูรู้ว่ามันเป็นมันอาจจะอยู่ในใจของทุกคนนะครับลูกชิ้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยอก <laughs> ดีมาก โอเคหลังจากที่รับประทานอิ่มและเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจะบอกเลยว่าอร่อยมากอร่อยและสดมากอย่างที่พูดซ้ำๆกันหลายๆครั้งในรายการเลยอันนี้ฉันแนะนำดีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือหนึ่งและส่วนน้ำจิ้มแจ่วอ่ะคุณเอามาจิ้มกับอันนี้นะเนื้อสดนะเครื่องในนะลืมไม่ลงสำหรับใครที่อยากจะรับประทานตามดิฉันหรือคิดว่ามันอร่อยจริงไหมอยากมาลองก็เชิญได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลกซุนประชาอุทิศยี่สิบหกนะคะบอกก็ได้ว่าตามมาจากรายการสายด่วนชวนแดก
มีส่วนลดให้เหรอ
ไม่ค่ะทางร้านเขาก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินนั่นแหละค่ะตามที่คุณสั่ง <laughs> ตามมาลองกันได้ตามมาพิสูจน์กันได้นะคะร้านเปิดอังคารถึงวันเสาร์จะหยุดอาทิตย์และจันทร์นะคะเก้าโมงเป็นต้นไปใช่ไหมใครอยากรับประทานเนื้อสายปวดปานเนื้ออย่างที่บอกเลยตามมารับประทานกันดูนะคะอย่าหาว่าฉันพูดไม่จริงนะคะฝากไว้เลยสุดท้ายนี้นะคะสำหรับร้านไหนหรือคอมเมนต์ไหนคนไหนคิดว่าดิฉันควรจะไปรับประทานร้านนี้ร้านนั้นร้านโน้นร้านนู่นร้านนี้ถ้าคิดว่าเด็ดจริงๆลองส่งกันเข้ามานะคะเราจะไปรีวิวตามที่คุณต้องการขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและกด
อาทิตย์และจันทร์
subscribe ให้ช่องสายด่วนชวนแดกและแฟนเพจ Facebook สายด่วนชวนแดกด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี หน้าพวกเราจะไปทานอะไรติดตามกันไว้ได้นะคะความฮาความมันความอร่อยจะมาใน อี พี หน้า อี พี ไหน อี พี นั้นแหละเออ อี พี หน้าจะไปแดกอะไรก็คอยดูกันแล้วกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ happy มากสวัสดีค่ะ ร้านคุณพี่เขาก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ขาดสายกันเลยจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้ยังไงถ้าอยากถ้าอยากรับประทานตามดิฉันก็ตามมาที่ประชาอุทิศยี่สิบหกกันได้เลยนะคะวันนี้ฉันขอตัวไปย่อยอาหารก่อนไม่ไหวแล้วแม่อึดอัดมากอิ่มมากคือกินเข้าไปจนท้องตัวเองจะแบบมันไม่ไหวแต่ก็ยังกินอ่ะดูสิดู <laughs> ดิฉันจะเป็นชูชกอยู่แล้วโอเคค่ะไปเราไปกันเลย มึงซูมอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหจะเข้าไปอยู่ในตากูแล้วมั้งกล้องเนี่ย